สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมารีวิว Reshiram กันนะครับ ก็เป็นมังกรไฟนะครับอยู่เป็นตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างก็สามารถกดเช่นกัน นะครับโอเค เจ้า Reshiram นะฮะหน้าตาเป็นยังไงครับนี่ครับโปเกมอนมังกรไฟนะฮะอ่ะก็เป็นโปเกมอนมังกรไฟนะครับ ตัวนี้หาได้จากไหนเนาะ ก็หลักๆก็คือไปตีกิวนะครับ แล้วก็ได้เศษชิปมา วิธีที่ 2 ก็คือเอาเศษชิปทั่วไปสีทองไปแลกครับ 2,000 นะ แล้วก็วิธีที่ 3 ก็คือจะมีขายในร้านค้าเมื่อมีกิจกรรม Black White นะครับ จะขายในตัวราคา 2,500 นะ 25,000 นะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเค เป็นโปเกมอนมังกรไฟนะ Reshiram เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เป็นต้นแบบทำ White Kyurem นั่นเองนะฮะ ก็คือจะใช้ตัวมันนะครับ Reshiram บวกกับ Kyurem นะฮะ แล้วก็บวกกับ DNA นะครับที่หาได้จากการเชียร์พันธไมตรีนะ เอามาทำเป็น White Kyurem ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันแบบนั้น แต่นะครับผมมีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากทำ Black White นะครับ หรือใครมีโปเกมอนตัวนี้เหลือนะครับ อยากจะทำให้มันสุดนะครับ ในสายของเซคคอมและ Reshiram เขาสามารถยืนคู่กันได้นะครับ โคตรเก่งนะฮะ มีเซคคอมก็ต้องมี Reshiram มี Reshiram ก็ต้องมีเซคคอมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถขั้นสุดของตัวนี้กันนะฮะ โอเคนะครับ เรามาดูค่าพลังอยู่ที่ 712 นะฮะ พลังก็จะเท่ากับเซคคอมเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสายเวทนะครับ เซคคอมจะเป็นสายกายภาพ stat เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ มันจะสลับกันที่ค่าโจมตีกายภาพกับค่าโจมตีเวทนะครับ โจมตีเวทอยู่ที่ 165 โจมตีกายภาพ 102 เลือด 114 ป้องกันกายภาพ 89 ป้องกันเวท 102 แล้วก็ speed ที่ 140 ถือว่าไวมากนะฮะ ในส่วนของนิสัยนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นนิสัย ขี้ขลาดนะครับ หรือโบราณก็ได้นะครับผม ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะฮะ คุณสมบัติของ โปเกมอนไฟมังกรตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันคุณสมบัติที่1นะครับ ก็จะเป็นดาโทนิตนะครับ ตรงนี้ แล้วก็คุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้เป็น Berserk ละกันนะตรงนี้นะ ต่อมานะครับ เรามาดูความสามารถอื่นๆนะครับของ Reshiram กันนะครับ Reshiram เนี่ยไปดูเรื่องความสัมพันธ์โปเกมอนครับ ก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน เริ่มกันที่ไรชูแล้วกันให้เป็น speed นะครับไอตัวหนามพิษตัวนี้ให้เป็นโจมตีเวทเซคอมให้เป็นพลังป้องกันกายภาพและเวทนะฮะ ส่วน ตัว ลูเกียนะครับจะให้เป็น พลังโจมตีกายภาพ ไอ้พลังโจมตีเวทนะครับ สังเกตไหมครับว่า stat ที่เขาได้รับเนี่ยจะได้รับพลังป้องกันด้วย ซึ่ง ตัว Reshiram เนี่ยจะมีความถึก นิดหน่อยนะครับ มากกว่าเจ้าเซคคอมนั่นเอง ในส่วนของอุปกรณ์อาวุธเนี่ยนะครับ ก็ไปดู skill กันก่อน ก็จะมี skill ไฟกับ skill มังกรนะครับ หลักๆก็นะครับ ให้ใส่พวกง่ายๆเลยนะครับ พวกท่อนไม้นะครับผมต้นไม้นะ แล้วก็มาดูกันที่ skill เนาะ skill นะครับ เริ่มกันที่ Turbine High นะครับ Turbine High ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองเนาะ แล้วก็ Outrage นะครับ skill มังกรนะครับ skill นี้จะเหมือนกับ Zekrom เลยนะครับ เป็น skill กลุ่ม 50 skill ท่ามังกรนะฮะ skill นี้นะครับ โจมตีใส่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองอาจจะสับสน 20%นะครับ แต่ว่า damage กลุ่ม 50 ถือว่าแรงมาก skill Fusion Flare นะครับ นี่ skill นี้มันจะสอดคล้องกันกับ skill ของ Zekrom นะครับถ้า monster นะครับฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดน skill Fusion Flare ของ Reshiram เนี่ยจะทำให้ Zekrom โจมตีแรงในครั้งถัดไปด้วยนะครับ มันเกื้อกันนะครับผม อันนี้จะเป็น damage กลุ่มธาตุไฟ 40 นะฮะ แล้วก็มี Flamethrower นะฮะ Flamethrower ก็จะเป็น damage เดี่ยว 30 นะครับ เห็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นอย่างเงี้ยนะครับ โจมตีเบาๆนะครับ แต่ว่าแสบเหมือนกันนะฮะตรงนี้ แต่มา Blue Flame นะครับ Blue Flame ก็จะเป็น damage เดี่ยว 140 นะฮะ damage แรงมากเป็น skill ไฟนะ ส่วน skill ยีนเนี่ยนะครับ ก็คือใน 3 turn แรก damage จะเบาโดน damage เบาลง 20%ติด cri เราจะโจมตีแรงขึ้น 20% 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของพวก skill ลึกลับต่างๆ ก็ครับก็ใส่พวกเนี่ยโจมตีเวทนะครับ ป้องกันโล่อมตะใส่ได้นะครับ เด้งเลือดเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ พวกเนี้ยใส่ไป speed อง speed up ในส่วนของพวกอาวุธอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ให้ใส่เป็นประดับพื้นฐานเลย ประดับพื้นฐานเนาะ เดี๋ยวพาไปดู ในส่วนของประดับพื้นฐานนะฮะ ก็จะมีเรื่องการอัปเกรดตรงนี้นะครับอ่ะ ถ้าเป็นประดับทองคำทองธรรมดาแล้วกันนะครับ ผมแนะนำใส่เซตสคราฟิกก็ได้นะครับ ไทชี่ก็ได้นะครับ ใส่อาซ่าก็ได้นะครับสตาร์เทียก็ได้สคราฟิกก็ได้นะครับ ทองคำเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น Supreme นะครับผมตรงนี้ อ่ะโอเค ตีบวกนะครับ แนะนำตีบวก 25 เลยนะครับเขามีร่าง Master ด้วย ซึ่ง Master เก่งมากนะครับผมอ่ะไปดูกัน เยี่ยมนาจก็อัพ 5 ดาวเนาะ ผมพาไปดูนะครับ ในส่วนของร่างมาส ร่างมาสเนี่ยนะครับ สติกเกอร์หาได้ 2 วิธีนะครับ2 วิธี วิธีที่1ครับหาได้จากการเชียร์พันธไมตรีระดับ Master เนาะวิธีที่2นะครับ เอาแต้มคืนของไปแลกในกิจกรรมคืนของนะ เรามาดูกันว่าร่าง Master มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เรามาดูกันที่ skill ก่อนนะครับ ต่อมาครับ skill passive นะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมันจะกลายเป็น Turbo Blast นะฮะ นอกเหนือจากการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ มันจะมีการเพิ่ม speed 5%ด้วยนะครับ ที่เพิ่มเข้ามา เมื่อเริ่มแต่ละ turn นะครับ จะเผาศัตรูเลยนะครับ มันจะเหมือนกับ skill ของ Zekrom ที่มาถึงจะทำให้ศัตรูติดอัมพาตอันนี้นะครับมันจะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ด้วย ถือว่าถ้าโดนทั้งคู่นะโหดมากนะครับ เพราะว่า เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะเล่นคู่กันกับ Zekrom Reshiram ใช่ไหมครับ ติดอัมพาตแล้วเจอเผาไหม้ไปอีกนี่คือแบบจังๆเลยนะครับ แล้วก็ ลบสถานะเจาะดินดำน้ำของศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับธาตุไฟฝ่ายเรา 50 25% แล้วก็เพิ่ม damage 50% 3 turn ด้วย ถือว่าดีมากนะครับ ก็คือยืนกับเซครอมแหละ แต่ต้องเป็น rank Master นะร่างปกติไม่มีผลนะครับ ต่อมานะครับ skill มังกรก็จะเป็น Dragon Rage นะฮะ skill นี้ก็ครับศัตรูนะครับจะเพิ่มฟื้นฟูความโกรธ 10% นะครับให้กับเรซิลัมนะ แล้วก็ถ้าในทีมมีเซครอม Master นะครับ ความเสียหายของ skill การฟื้นฟูความโกรธจะได้ 2 เท่า ถือว่าโหดมากเลยนะ damage กลุ่ม 60 เลย แล้วก็ Fusion Flare นะครับ สร้าง damage ธาตุไฟ สร้างความเสียหายชนะธาตุ2เท่าให้กับมอนไฟ หิน น้ำ และมังกร แล้วก็ลด damage ชนะธาตุที่เราโดนลง 50% 2 turn นะครับ ถ้าเป้าหมายถูก skill Fusion Flare หรือ Fusion Bolt นะครับของเซครอม damage นะครับ ความโจมตีจะได้รับความเสียหายเพิ่มอีก 100%นะฮะโถเถื่อนมากนะครับ แล้วก็นี่ครับ Heat Wave นะฮะ Heat Wave ก็คือสร้างความเสียหายชนะธาตุ2เท่าให้กับโปเกมอนไฟ หิน น้ำ มังกร แล้วก็ damage แรงขึ้น 50%สำหรับโปเกมอนที่ถูกควบคุมติด debuff อยู่นั่นเอง Ultimate นะครับเป็น Blue Flare นะครับ ก็จะทำ damage ธาตุไฟ สร้างความเสียหายชนะธาตุ2เท่านะครับให้กับโปเกมอนไฟ หิน น้ำ มังกร แล้วก็อุณหภูมิแต่ละชั้น damage จะแรงขึ้น 50%สามารถ stack ได้ถึง 2 ขั้นก็คือจะแรงขึ้น 100%นั่นแหละง่ายๆนะครับ ยิ่งมีเซครอม Master ยิ่งมีเรซิลัม Master ก็จะเก่งขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนทางเลือกถ้าเกิดว่าไม่ทำ Black White ผมแนะนำให้ทำเป็น Master สุดๆ ไปเลยนะครับ skill Move Z นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีเรื่องนี้ครับ ติด cri แรงขึ้นนะครับ 200%ฟื้นฟูความโกรธ 100%อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เพิ่มมาเพิ่มเหมือนเจ้าเซครอมเลยนะครับ โอเค ผมพาไปดู skill นะครับ ของเจ้าเรซิลัมกันดีกว่านะครับ พลัง2ล้าน5นะ ก็หาคู่ต่อสู้ที่พอสู้ได้หน่อยนะ อ่ะ ไปเลย จัดไปนะครับ เราให้ดู skill นะครับ ผมอ่ะส่วนในส่วนตัวผมชอบ skill ของเรซิลัมนะ ผมว่ามันสวยดี อ่ะ เริ่มที่ skill มังกรนะครับ จะเหมือนกันกับเจ้าเซครอมเลยโหเรคอซ่าจะโดนหนักหน่อย ต่อมา skill ไฟนะครับ ตูมนะครับผม ติดเผาไหม้ด้วยนะ ตีกลุ่มนะฮะ เห็นไหมครับ แรงนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ายังไม่เห็น ultimate ใช่ไหม ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมจะพาไปดู skill 3แล้วก็ ultimate เลย โอเคไหม ต่อมานะครับไปดู skill 3 กัน skill 3 นะครับที่จะให้ดูก็คือ skill นี้ นี่ Flamethrower ตายเลยทีเดียว Flamethrower Flamethrower โอเค ultimate ครับ มาดู ultimate กันเนาะ สวยๆนะครับ มา สว่านไฟ อ่ะโอเคคร่าวๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะเล่นนะครับ zekrom Reshiram แบบสุดๆ ก็แนะนำให้ทำ master เล่นเลยนะครับ ก็ไม่แพ้แบ็คไวท์แน่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ